ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พ้อกันอีกแล้วครับ ซ่อมสีคือเก่าครับ มื้อนี้มาซ่อมสีรถตู้นะครับ โอ้ย กล้องก็บ่ชัดเนาะ นะครับ ซ่อมส่ำนี้ครับ มื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เพิ่งเข้ามามื้อเช้านี้ครับ นัดลูกค้า 3 โมงแลง อันนี้ก็เที่ยงแล้วครับ พ่นสีแล้วตากแดดประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็เข้ามาขัดได้แล้วครับ นี่ก็ติดกระดาษไว้เตรียมพ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนพ่นกันเลยครับ พ่นสีบานชนผานนะครับ มันเสี่ยงในการว่าสีบ่คือเด้อครับ เฮาก็พ่นเฉพาะแผลนะครับ พ่นเฉพาะแผล หรืออยู่ประมาณเชียงนี้ครับ พ่นอยู่ประมาณเชียงนี้ จากแผลนี่นะครับ อยู่ประมาณเชียงนี้นะครับ แล้วส่วนที่เหลือนี่ก็สิเอาไว้เคลือบครับ ในการพ่นสี เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ ก่อนสิพ่นนะ เช่นเคยครับ เช็ดผ้าเหนียวครับ เช็ดผ้าเหนียวทุกครั้งก่อนสิพ่นสี แล้วก่อนสิเคลือบ พ่นสีเสร็จแล้วก่อนสิเคลือบก็ต้องมาเช็ดผ้าเหนียวอีกเทื่อนึงครับ นี่พ่นสีให้มันกลบปากแผลก่อนนะครับ ถ่ายอาจสิบ่ชัดนะครับ มันย้อนแสงหลาย นี่พ่นสีให้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ เคลือบ ครับเคลือบเจ้าแรกครับ รอบสุดท้ายครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ มีสมิธนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆก็สิอัปเดต มาใหม่ครับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ